ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้จะมาขายของนะครับ คือของหมดคลังเลย ทั้งคลังเนี่ยผมขอขายในราคา ห้าร้อย บาทนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง จะมีสไน เอส พี หกหก อยู่สองกระบอกนะครับ มีแม็กนิดหน่อย เป็นแม็กสามสิบลงเกิดนะครับ เอาไปลงเกิด ก็ กระเป๋าพวกเกาะครับ เกาะมีพอลงเล่นนิดหน่อย มีหมวกอิเล็กตรอนกับหมวกรักแม่ด้วย อ่า แล้วก็มียา ดี เอ็กซ์ อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อัน มีบังเกอร์อยู่ ห้าร้อยแปดสิบ อัน เบนเด็ดเขียว หกร้อย กว่าอัน แล้วก็มีตู้ดำครับ ตู้ดำแปดตู้ แล้วก็ตู้อิเล็กตรอนอีกหนึ่งตู้ ครับ ของก็มีประมาณนี้นะครับ เนี่ย ขอไม่ลดนะครับ ราคา ห้าร้อย บาท คือ ก็ยังไงติดต่อมาได้นะครับ เฟซ ปรเมศตอมมีเครือ ครับผม ยินดีผ่านกลางครับ ขอบคุณมากครับ